ฮุกเปิดคลิปเสียงต่ำกระซิบดนตรีตึงเครียด ถ้าวันนี้คุณกลับบ้านแล้วเจอสามีสุดที่รัก กำลังนวดเปิดท่อน้ำนมให้พี่สาวแท้ๆของคุณ น้ำนมไหลเยิ้มเต็มตัวเขา เขาหันมามองคุณแล้วโยนเงิน1 ล้านบาทใส่หน้า พร้อมใบหย่า คุณจะทำยังไง เซ็นหรือแก้แค้น แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าฉันบอกคุณว่า พี่สาวคนนั้นไม่ใช่พี่สาวจริงๆ สามีที่คุณรักถูกซื้อตัวมาตั้งแต่แรก และเงิน700 ล้านที่กำลังจะตกเป็นของคนอื่นในอีกไม่กี่ชั่วโมง คือเงินของคุณตั้งแต่เกิด คืนนี้คือคืนสุดท้ายที่คุณจะได้เลือก ว่าจะตายหรือจะเป็นเจ้าของทุกอย่าง คลิปนี้มีตอนจบที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอน ดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่า การแก้แค้นที่สมบูรณ์แบบหน้าตาเป็นยังไง กดเล่นเลยแล้วคุณจะหยุดดูไม่ได้จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย จับได้คาหนังคาเขาผัวพาพี่สาวไป นวดเปิดท่อน้ำนม เขาปาเงิน1 ล้านบาทใส่หน้าบังคับให้ฉันเซ็นใบหย่า ฉันขับรถกลับบ้านเร็วกว่าปกติวันนั้น หัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เหมือนมีลางบอกเหตุบางอย่าง กลิ่นน้ำมันหอมระเหยลอยคลุ้นมาตั้งแต่หน้าประตูบ้าน กลิ่นเดียวกับที่ฉันซื้อให้พี่สาวหลังคลอดลูก ฉันขมวดคิ้ว เสียงครางแผ่วเบาดังออกมาจากห้องนอนชั้นสอง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเจ็บปวด แต่เป็นเสียงที่ฉันคุ้นเคยเกินไป เสียงที่เขาเคยครางให้ฉันฟังในคืนที่เรายังรักกัน ฉันค่อยๆเดินขึ้นบันได ไม้กระดูกงูส่งเสียงเอี๊ยดทุกก้าว มือฉันเย็นเฉียบจนจับราวบันไดแทบไม่อยู่ ประตูห้องนอนเปิดแง้มไว้เล็กน้อย แสงไฟสีส้มนวลลอดออกมา พร้อมกับภาพที่ทำให้โลกทั้งใบของฉันแตกสลายในเสี้ยววินาที ทานสามีของฉัน กำลังนั่งคร่อมอยู่บนตัวพี่สาวแท้ๆของฉัน เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาถูกถลกขึ้นเหนืออก มือใหญ่กำลังบีบเคล้นเต้าอวบของพี่สาวฉันอย่างแผนบังคับ น้ำนมสีขาวข้นไหลเยิ้มตามนิ้วของเขา พี่สาวฉันหลับตาพริ้ม ปากอ้าครางชื่อเขาเบาๆ พี่ทานแรงอีก นมมันตึงจะระเบิดอยู่แล้ว ฉันยืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง กลิ่นน้ำนมอุ่นๆลอยมาถึงจมูก กลิ่นเดียวกับที่ฉันเคยดมตอนให้นมลูกเรา ทานหันมามองฉันพอดี ดวงตาเขาไม่มีความตกใจ มีแต่ความเหนื่อยหน่าย เหมือนฉันเป็นคนมารบกวนช่วงเวลาดีๆของเขา กลับมาแล้วเหรอ เขาพูดเสียงเรียบ ขณะที่มือยังคงบีบเต้าของพี่สาวฉันต่อไป น้ำนมพุ่งกระฉูดตามจังหวะ พี่สาวฉันสะดุ้งลืมตา สีหน้าตื่นตระหนกแวบหนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นยิ้มบางๆน้องมาช่วยพี่หน่อยสินมมันคัดมาก ฉันรู้สึกเหมือนมีคนตีหัวฉันด้วยค้อน โลกหมุนคว้าง ธารลุกขึ้นยืน กางเกงในตัวเดียว รอยคราบน้ำนมเปื้อนเต็มตัว เขาเดินมาหยุดตรงหน้าฉัน พอดีเลยที่กลับมา เขาหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกจากลิ้นชัก โยนลงพื้นตรงหน้าเท้าฉัน ใบหย่าเซ็นซะ ฉันมองซองนั้นสั่นเทา ยังพูดไม่ออก เขาหัวเราะในลำคอ หยิบซองเงินหนาเตอะออกมาจากกระเป๋ากางเกง เปิดออกให้เห็นแบงค์พันแน่นเอียด1 ล้านบาท เขายกซองขึ้นสูง ก่อนปาใส่หน้าฉันเต็มแรง แบงค์พันปลิวกระจายเต็มพื้น บางส่วนติดหน้าฉันเปื้อนน้ำนมที่ยังอุ่นอยู่ เอาไปใช้เลี้ยงลูกเถอะ เขาพูดเสียงเย็น จากนี้ไปฉันจะดูแลพี่สาวเธอเอง พี่สาวฉันนั่งลุกขึ้น น้ำนมยังไหลย้อยตามหน้าอก เธอยิ้มให้ฉันอย่างอ่อนโยน เหมือนกำลังปลอบ น้องพี่ขอโทษนะแต่พี่ทนความคัดไม่ไหวจริงๆเธอพูดเบาๆแล้วทานเขาเก่งมากเลยนะเรื่องเปิดท่อ ฉันก็มองกองเงินที่กระจายเกลื่อนพื้น กลิ่นน้ำนมคลุ้งเต็มจมูก เสียงหัวใจตัวเองดังก้องในหู ปากกาอยู่ในมือทาน ยื่นมาข้างหน้าฉัน เซ็นซะ เขาพูดอีกครั้ง หรืออยากให้ฉันเรียกคนมาเซ็นแทน ฉันยกมือขึ้นรับปากกา นิ้วสั่นจนแทบจับไม่ติด น้ำตาร้อนเผาไหลลงมา หยดลงบนใบหย่าที่รอการลงนาม แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันเห็นบางอย่างในดวงตาของพี่สาว แวบหนึ่งของความกลัว หรือว่า เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้ ตำรวจสองนายเดินทางลงไปนั่งกับพื้น กุญแจมือสีเงินสะท้อนแสงไฟจนแสบตา เขาเงยหน้ามองฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่ไม่เคยปิดบังอีกต่อไป แก แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เสียงเขาสั่นเทา แต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นเพราะโกรธจนเกือบคลั่ง ฉันก้มลงเก็บใบหย่าที่เปื้อนน้ำนมขึ้นมา ยกให้ตำรวจดู นี่คือหลักฐานที่เขาพยายามบังคับให้ฉันเซ็นค่ะ พร้อมกล้องวงจรปิดที่บันทึกทุกอย่างตั้งแต่ฉันเดินเข้าบ้าน พี่สาวฉันนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้อง ผ้าคลุมร่วงลงมาที่เอว เธอพยายามดึงขึ้นมาปิดอก แต่มือถูกล็อกไว้แล้ว น้องฟังพี่ก่อน เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น พี่ไม่ได้ตั้งใจพี่แค่ ฉันเดินเข้าไปใกล้ คุกเข่าลงตรงหน้าเธอ ยกมือขึ้นลูบแก้มเธอเบาๆ เหมือนที่เธอเคยลูบแก้มฉันตอนเด็ก พี่เคยบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ฉันกระซิบเบาๆให้เธอได้ยินคนเดียว ว่าผู้หญิงเราต้องรู้จักปกป้องตัวเอง เธอเงยหน้าขึ้นมองฉัน น้ำตาไหลพราก ปากสั่นจนพูดไม่เป็นคำ ตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง ถือโทรศัพท์มือถือของทาน หน้าจอเปิดค้างไว้ที่แชทลับ คุณนายครับ เขาหันมาพูดกับฉัน ในนี้มีหลักฐานการโอนเงินผิดปกติหลายครั้ง รวมถึงข้อความที่เขาส่งถึงผู้หญิงคนนี้ เขาพยักหน้าไปทางพี่สาวฉัน เกี่ยวกับการวางแผนให้คุณประสบอุบัติเหตุ ทานสะบัดตัวแรงจนเกือบล้ม มันไม่จริง มันใส่ร้าย แต่เสียงเขาดังอ่อนแรง เพราะตำรวจกำลังอ่านข้อความออกเสียงดัง ถ้าเธอไม่ยอมเซ็นก็จัดการให้เธอหายไปซะ เงินประกันชีวิต30 ล้านมันคุ้มอยู่แล้ว ห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงสะอึกของพี่สาวฉัน ฉันลุกขึ้นยืน มองลงไปที่ทั้งสองคน คนที่เคยเป็นสามี และคนที่เคยเป็นพี่สาวแท้ๆ ฉันไม่ได้แจ้งความคนเดียว ฉันพูดเสียงเรียบ ฉันแค่เป็นคนที่เดินเข้ามาเป็นพยานสุดท้าย ทานเงยหน้าขึ้นมองฉันตาแดงก่ำ แล้วใคร ฉันหันไปมองประตูห้อง มีเงาคนยืนพิงกรอบประตูอยู่เงียบๆตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ผู้หญิงสวมชุดสีดำเรียบง่าย ผมยาวประบ่า ใบหน้าเหมือนพี่สาวฉันมากจนน่าตกใจ เธอเดินเข้ามาในห้อง ยกบัตรตำรวจสืบสวนขึ้นให้ทุกคนเห็น ดิฉันร้อยตำรวจเอกหญิงณัฐธิดา เธอพูดเสียงเย็น พี่ฝาแฝดที่หายตัวไปเมื่อ 28 ปีก่อน พี่สาวฉันหรือคนที่ฉันเรียกว่าพี่สาวมาตลอด ทรุดตัวลงกับพื้น เสียงร้องไห้ครั้งนี้ ดังก้องจนสะเทือนขวัญ ฝาแฝดที่แท้จริง ฉันกระซิบเบาๆ ขณะที่ทุกอย่างในชีวิต 30 ปีกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา และเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ห้องนอนที่เคยอบอุ่นด้วยกลิ่นน้ำนมและความทรงจำ ตอนนี้เต็มไปด้วยกลิ่นของความเท็จที่เน่าเปื่อยมานานหลายสิบปี ร้อยตำรวจเอกณัฐธิดาเดินเข้ามาช้าๆ รองเท้าบูทสีดำกระทืบกองแบงค์พันที่ยังเปียกชุ่มน้ำนม จนกระดาษส่งเสียงแฉะๆทุกก้าว เธอหยุดยืนตรงหน้าคนที่ฉันเรียกว่าพี่สาวมาตลอดชีวิต ยกมือขึ้นจับคางเธอให้เงยหน้า สองใบหน้าเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกระจกสะท้อน แต่ดวงตาคนละคู่ ดวงตาข้างหนึ่งเต็มไปด้วยความกลัวจนตัวสั่น อีกดวงตาหนึ่งเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งในฤดูหนาว สวัสดีค่ะน้องสาวปลอม เสียงของณัฐธิดาเรียบสนิท แต่ทุกคำแทงลึกจนเลือดซิบ คนที่เคยเป็นพี่สาวของฉันร้องไห้จนตัวโยน ฉันไม่ได้ตั้งใจ พวกนั้นบังคับฉัน ถ้าฉันไม่ทำตามเขาจะฆ่าพ่อกับแม่ณัฐธิดาหัวเราะในลำคอ เสียงเย็นจนขนลุก พ่อกับแม่ตายตั้งแต่เธออายุ3 ขวบ เธอจำไม่ได้เหรอ หรือเธอถูกฝังความทรงจำปลอมไว้แน่นเกินไป ฉันถอยหลังจนหลังชนกำแพง ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ทุกอย่างที่ฉันเชื่อมาตลอด30 ปี รูปครอบครัวที่ติดผนัง วันเกิดที่ฉลองด้วยกัน เสียงหัวเราะของพี่สาวที่เคยกอดฉันตอนร้องไห้ ทั้งหมดคือของปลอม ธารที่นั่งอยู่กับพื้นเงยหน้ามองณัฐธิดาด้วยตาโต คุณคือใครกันแน่ณัฐธิดาหันไปมองเขาเพียงแวบเดียว คนที่เธอโอนเงินให้ทุกเดือนค่ะ เพื่อซื้อความเงียบของฉัน เธอหยิบบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อ รูปถ่ายเก่าๆสีซีด ภาพครอบครัวที่มีเด็กทารกฝาด2 คนนอนเคียงกัน ฉันถูกขายให้แก๊งค้ามนุษย์ตั้งแต่ยังไม่ลืมตา ส่วนเธอ เธอชี้ไปที่คนที่นั่งร้องไห้อยู่นั้น ถูกเลี้ยงดูมาเป็นตัวแทนของฉัน เพื่อหวังส่วนแบ่งมรดกตระกูลสิริวัฒน์ ฉันยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลไม่หยุด แล้วฉันล่ะ เสียงฉันสั่นจนแทบไม่ใช่เสียงตัวเอง ฉันคืออะไรในเรื่องนี้ณัฐธิดาหันมามองฉัน ครั้งนี้ดวงตาเธออ่อนลงเพียงนิดเดียว เธอคือคนเดียวที่เป็นของจริง ลูกแท้ๆของพ่อแม่ที่ถูกฆ่าตายเพื่อปกปิดเรื่องนี้ทั้งหมด เธอเดินมาหยุดตรงหน้าฉัน ยกมือขึ้นแตะแก้มฉันเบาๆ สัมผัสที่อบอุ่นจนฉันอยากร้องไห้หนักกว่าเดิม ฉันตามหาเธอมาตลอด 28 ปี และในที่สุดวันนี้ฉันได้เจอน้องสาวตัวจริงของฉันแล้ว คนที่เคยเป็นพี่สาวของฉันตะโกนออกมาด้วยเสียงแหบแห้ง ไม่จริง ฉันต่างหากที่เป็นน้องคนเดียวของน้องณัฐธิดาไม่หันกลับไปมองเธออีก เพียงยกมือขึ้นให้สัญญาณ ตำรวจอีกชุดหนึ่งเดินพรวดเข้ามา ลากตัวเธอลุกขึ้นอย่างไม่ปราณี ข้อหาคือลักพาตัวปลอมแปลงตัวบุคคลสมคบคิดฆาตกรรมและอีกยาว เสียงตำรวจอ่านรายการข้อหาดังก้อง ท่านถูกดึงลุกขึ้นตาม เขายังคงตะโกนใส่ฉันจนเสียงแหบ แกจะเสียใจที่ทำแบบนี้ แต่ฉันไม่ฟังแล้ว ฉันมองแต่ใบหน้าของณัฐธิดา ใบหน้าที่เหมือนพี่สาวฉันทุกอย่าง แต่กลับให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน เธอเอื้อมมือมาจับมือฉัน มือที่อบอุ่นและมั่นคง ไปกันเถอะ เธอพูดเบาๆ กลับบ้านกัน บ้านของเราจริงๆ ฉันพยักหน้าช้าๆ น้ำตายังไหลไม่หยุด ขณะที่เราก้าวออกจากห้องนอนที่เต็มไปด้วยกลิ่นน้ำนมและความหลอกลวง ฉันหันกลับไปมองครั้งสุดท้าย กองเงิน1 ล้านบาทยังนอนกองอยู่กับพื้น เปียกชุ่มน้ำนมที่ไม่มีวันแห้ง และบนกำแพง รูปครอบครัวที่เคยยิ้มแย้ม ตอนนี้ดูน่ากลัวจนฉันอยากเผามันทิ้งเสียให้หมด ประตูห้องปิดลงเบาๆ เสียงกุญแจมือดังกริกตามหลัง แต่ข้างนอกนั้น ยังมีบางอย่างรอฉันอยู่ บางอย่างที่ใหญ่กว่าความเจ็บปวดที่เพิ่งผ่านพ้น ความจริงทั้งหมด ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยแม้แต่ครึ่งทาง ฉันก้าวออกจากบ้านหลังนั้นตอนตี 3ลมเย็นของเดือนธันวาคมพัดผ่านหน้า พัดกลิ่นน้ำนมและความเน่าเปื่อยออกจากร่างกายฉันจนหมดสิ้นณัฐธิดาเดินนำหน้า เงาของเธอยาวทอดลงบนถนนเปียกฝน เหมือนร่างของพี่สาวที่ฉันเคยรู้จักกำลังเดินนำฉันไปสู่นรกอีกขุมหนึ่ง เธอหยุดที่รถยนต์สีดำสนิท ไม่มีป้ายทะเบียน เปิดประตูหลังให้ฉัน ขึ้นมา เธอพูดสั้น เสียงไม่แข็งกระด้างเหมือนในห้องเมื่อครู่ แต่มีความอ่อนโยนที่ซ่อนไว้ลึก ฉันขึ้นนั่ง ประตูปิดลงเงียบสนิท รถเคลื่อนตัวออกจากซอย ผ่านบ้านที่เคยเป็นของฉันและทาน ไฟในบ้านยังสว่างวาบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่กำลังรื้อทุกอย่าง ฉันมองออกไปนอกกระจก เห็นเงาคนยืนอยู่หน้าบ้าน สูงวัยผมหงอกขาว สวมสูทสีเข้ม มือถือไม้เท้าเงิน เขาเงยหน้ามองรถเรา ดวงตาคมกริบสะท้อนแสงไฟถนนณัฐธิดาเห็นฉันหันไปมอง เธอเอื้อมมือมาบีบมือฉันเบาๆ คุณทวดของเรา เธอกระซิบ คนที่สั่งให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่แรก หัวใจฉันหดเกร็ง รถเลี้ยวออกถนนใหญ่ ความมืดกลืนบ้านหลังนั้นหายไปในพริบตา ภายในรถเงียบสนิท มีเพียงเสียงเครื่องยนต์และลมหายใจของเรา ฉันหันไปมองณัฐธิดา เธอกำลังมองฉันอยู่ ยังมีอีกเยอะที่เธอต้องรู้ เธอพูดช้าๆ มรดกตระกูลสิริวัฒน์ไม่ได้มีแค่เงิน30 ล้านอย่างที่ธารคิด เธอหยิบแฟ้มสีดำออกจากใต้เบาะ เปิดออก มีเอกสารเก่าๆกระดาษเหลืองกรอบ พร้อมตราประทับสีแดงเลือด780 ล้านบาท และที่ดินอีก 4,000 ไร่ในเชียงใหม่ รวมถึงหุ้นในบริษัทที่ธารทำงานอยู่ทุกอย่างเป็นชื่อเธอมาตั้งแต่เกิด ฉันมองตัวเลขนั้น ตัวเลขที่เคยเป็นเพียงความฝันของคนจน แล้วทำไม เสียงฉันสั่น ทำไมถึงปล่อยให้ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ณัฐธิดาปิดแฟ้มลง วางลงบนตักฉัน เพราะมีคนต้องการให้เธอตายก่อนวันเกิดครบ30 ปี วันที่มรดกทั้งหมดจะโอนเข้าชื่อเธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย เธอหยุดเล็กน้อย มองนาฬิกาข้อมือ อีก4 ชั่วโมง 17 นาที วันเกิดของเธอจะถึงพอดี ฉันนิ่งเงียบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ รถเลี้ยวเข้าซอยมืดสนิท ไม่มีไฟถนนแม้แต่ดวงเดียวณัฐธิดาหยิบปืนพกสีดำออกจากใต้เสื้อ ตรวจแมกกาซีนอย่างคล่องแคล่ว คืนนี้จะมีคนมาฆ่าเธอ เธอพูดเรียบ คนที่สั่งคือคุณทวดของเราเอง เธอหันมามองฉันตรงๆ ดวงตาเป็นประกายใต้แสงจันทร์ แต่ฉันจะไม่ยอมให้ใครแตะน้องสาวฉันได้อีก รถจอดสนิทหน้าบ้านเก่า2 ชั้น ไม้สักทั้งหลัง หน้าต่างทุกบานปิดตาย ประตูหน้าบ้านเปิดแง้มไว้ เหมือนมีคนรอเราอยู่ข้างในณัฐธิดาเปิดประตูรถ ยื่นมือมาให้ฉัน พร้อมไหม เธอถามเบาๆ พร้อมที่จะไปรับสิ่งที่เป็นของเธอตั้งแต่แรกด้วยมือของเธอเอง ฉันจับมือเธอ มือที่อบอุ่นมั่นคง และเต็มไปด้วยแผลเป็นที่ฉันยังไม่เคยรู้ที่มา ฉันพยักหน้า เราก้าวลงจากรถพร้อมกัน เท้าเหยียบพื้นกรวดที่ส่งเสียงกรุบกรับ ลมหนาวพัดผ่าน พัดกลิ่นดินและเลือดจางๆมาแตะจมูก ประตูบ้านเก่าค่อยๆเปิดกว้างขึ้นเอง ไม่มีมือคนดึง ข้างในมืดสนิท มีเพียงแสงเทียนเล่มเดียววางอยู่กลางพื้น ข้างๆโลงศพไม้สักแกะสลักอย่างประณีต บนฝาโลง มีชื่อฉันสลักไว้ด้วยตัวอักษรทอง พร้อมวันที่เกิดและวันที่ตาย ที่ถูกเขียนไว้ว่าคืนนี้ณัฐธิดาบีบมือฉันแน่นขึ้น อย่ากลัว เธอกระซิบข้างหู คืนนี้ไม่ใช่วันตายของเธอ เธอผลักฉันเบาๆให้ก้าวเข้าไปข้างใน แต่เป็นวันตายของทุกคนที่เคยทรยศเรา ประตูบ้านเก่าปิดลงดังตึง ความมืดกลืนเราไว้ทั้งคู่ และในความมืดนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวเราะของตัวเองครั้งแรก เสียงที่ดังก้อง เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งที่ถูกกักไว้มานาน คืนนี้ ยังไม่จบ และฉัน เพิ่งจะเริ่มต้น เสียงเทียนริบหรี่ในความมืด แสงส้มนวลสะท้อนบนฝาโลงศพที่สลักชื่อฉัน ราวกับมันกำลังรอเจ้าของตัวจริงมานอนลงไปจริงๆ ฉันยืนนิ่ง มือของณัฐธิดายังคงประสานกับมือฉันแน่น อุ่นจนฉันรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ เธอค่อยๆปล่อยมือ ยกปืนขึ้นเล็งไปยังมุมมืดของห้องโถง ออกมาได้แล้วค่ะคุณทวด เสียงเธอเรียบแต่ก้องกังวานจนเทียนสั่น เงาคนชราเคลื่อนออกมาจากเสาไม้สัก ไม้เท้าเงินกระทบพื้นไม้ดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บทุกก้าวเหมือนตอกลงไปในอกฉัน ท่านยิ้ม รอยยิ้มที่ฉันเคยเห็นในรูปถ่ายเก่าๆตอนเด็ก รอยยิ้มที่เคยเล่านิทานให้ฉันฟังก่อนนอน ในที่สุด เจ้าหลานตัวจริงก็กลับบ้านเสียที เสียงท่านแหบพร่าแต่ยังคงน่าเกรงขาม ข้าคิดว่าจะต้องรอถึงเช้าณัฐธิดาขยับตัวมาขวางหน้าฉันทันที วันนี้มรดกจะเปลี่ยนมือตามกฎหมาย เธอพูดช้าๆ แต่จะเปลี่ยนไปให้ใครขึ้นอยู่กับคุณทวดแล้วค่ะ ชายชราหัวเราะเบาๆ ยกมือขึ้น ไฟในบ้านเก่าทุกดวงสว่างวาบขึ้นพร้อมกัน เผยให้เห็นโซ่เงินที่ล่ามข้อเท้าของท่านไว้กับพื้น ข้าก็โดนล่ามานานแล้วเหมือนกัน ท่านพูดพร้อมยิ้มเศร้า ตั้งแต่วันที่รู้ว่าลูกชายข้าถูกฆ่าเพื่อปกป้องมรดกก้อนนี้ ฉันก้าวออกจากเงาของณัฐธิดา เดินเข้าไปใกล้ท่านช้าๆ แล้วทำไมท่านถึง เพราะข้าอยากให้หลานข้าแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องมันได้ ท่านมองตาฉันตรงๆ ข้าต้องการให้หลานข้าเกลียดข้าจนถึงวันตาย เพื่อที่หลานจะได้ไม่ไว้ใจใครอีก ท่านยกมือขึ้น วางกุญแจเล็กๆลงในฝ่ามือฉัน กุญแจโซ่ของข้าและกุญแจตู้เซฟทุกตู้ในตระกูล ตั้งแต่วินาทีนี้มันเป็นของเธอทั้งหมด ฉันมองกุญแจในมือ หนักจนมือสั่นณัฐธิดาค่อยๆลดปืนลง แล้วท่านจะให้เราทำยังไงกับท่าน เธอถาม ชายชรายิ้มกว้าง ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นจริงๆ ปล่อยข้าไปตามทางของข้าเถอะ ข้าอายุ 91 แล้วคงไม่หนีไปไหนได้ไกลหรอก ท่านค่อยๆนั่งลงกับพื้น พิงเสาไม้สัก หลับตาลงช้าๆ แค่ข้าอยากตายในบ้านที่ข้าเกิด ฉันคุกเข่าลงข้างท่าน วางกุญแจแลง กอดท่านเบาๆ ครั้งแรกในรอบ 30 ปี หนูให้อภัยท่านแล้วค่ะ ฉันกระซิบ ท่านลูบผมฉันแผ่วเบา เหมือนตอนฉันยังเด็ก ขอบใจหลานข้า ลมหายใจสุดท้ายของท่านแผ่วลง เบาจนแทบไม่ได้ยิน บ้านไม้สักเก่าเงียบสนิท มีเพียงเสียงเทียนที่ยังคงไหวระริก ณัฐธิดาเดินมาหยุดข้างฉัน วางมือลงบนไหล่ วันเกิดเธอ เธอพูดเบาๆ มองนาฬิกาที่ผนัง เข็มชี้ตี 5พอดี ยินดีด้วยนะน้องสาว จากนี้ไปโลกทั้งใบเป็นของเราแล้ว ฉันเงยหน้ามองเพดานบ้านเก่า แสงแรกของวันใหม่สาดส่องผ่านหน้าต่างบานเล็ก กลิ่นไม้สักเก่าคลุ้งอบอุ่น กลบกลิ่นน้ำนมและความเท็จที่เคยเกาะติดตัวฉันมาทั้งชีวิต ฉันยิ้ม ครั้งแรกที่ยิ้มจากใจจริง เงิน780ล้าน ที่ดิน 4,000 ไร่ บริษัท อำนาจ และพี่สาวตัวจริงที่ยืนอยู่ข้างๆ ทุกอย่างถูกส่งคืนสู่มือฉันแล้ว ในคืนที่ฉันเกือบจะเสียทุกอย่างไป ฉันหันไปกอดณัฐธิดาแน่น ฝังหน้าในไหล่เธอ ขอบคุณที่ตามหาหนู เธอกอดฉันตอบ แน่นจนฉันรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นพร้อมกัน ขอบคุณที่รอพี่ แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาเต็มบ้าน สาดลงบนโลงศพที่ยังเปิดปากค้างอยู่ แต่ข้างในว่างเปล่า เพราะคนที่ชื่อนั้น ยังมีชีวิตอยู่ และเพิ่งจะเริ่มใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆ ฉันหันไปมองณัฐธิดา เรายิ้มให้กัน จากนี้ไป ไม่มีใครสามารถทำร้ายเราอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะเราแข็งแกร่ง แต่เพราะในที่สุด เราก็มีกันและกัน จบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยาวกว่านี้มาก